นะครับ คุณอัครวิทย์พิริโยดมครับหัวหน้าสาขาวิชาดนตรีสมัยนิยม วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ สวัสดีครับอาจารย์เช่ครับ ไม่น่าเชื่อว่าอาจารย์พกแฟนคลับมาเองอีกแล้วนะครับ ท่านที่ 2 คุณคชพักษ์ผลธนโชตินะครับผู้บริหารค่าย Box Music และ Circle Music ครับ พี่พลสวัสดีครับ ท่านที่ 3 นะครับ คุณกฤติกรพรสาธิตผู้บริหารค่ายเพลง Home Run Music ครับผมหรือพี่ติ๊กของเราครับ พี่ติ๊กสวัสดีครับ และท่านสุดท้ายนะครับ คุณไพศิษฐ์คำกลั่นครับผู้บริหารค่าย Melodic Corner ครับ พี่เป้แซกกันเองสวัสดีครับพี่เป้ครับเชิญเลยครับ แม่นะครับคุณหน้าคุณตานะครับหลายๆท่านคุณหน้าคุณตามาเป็น10 ปีแล้วนะครับ แต่ <coughs> เราจะไม่พูดถึง10 ปีที่แล้วนะครับโอเค <laughs> เราขออนุญาตเริ่มพูดคุยดีกว่าเพราะ4ท่านนี้เนี่ยจะมาให้ข้อมูลที่ดีกับเราคุณเป้ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับเพราะจริงๆพี่เป้เนี่ยถ้าสังเกตเจอกันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
ครับมาทุกปีครับ
พี่เป้ก็จะเห็นน้องๆทุกๆปีนะครับแล้วก็ทั้งหลายๆรุ่นด้วยถามทั้งพี่เป้แล้วก็อาจารย์เช่ก่อนเลยดีกว่าคืออยากทราบว่าโครงการในปีนี้เนี่ยมันมีรูปแบบนะครับการแข่งขันที่เปลี่ยนไปยังไงบ้างนอกจากทรงผมอาจารย์เช่แล้ว
ครับ
อย่างอื่นมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างอาจารย์เช่ต้องให้ข้อมูลหน่อยฮะ
โอเคครับ
ครับ
จริงๆมานั่งทบทวนดูการทำ รายการประกวด
ครับ
มันคล้ายๆเหมือนเราทำหลักสูตรเหมือนกันนะ
<laughs> ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ
ใช่มันคือมันอยู่กับที่ไม่ได้นะแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแต่ว่าไอ้ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราค่อนข้างที่จะไปหยิบจับอะไรที่อุตสาหกรรมเขาทำกันอยู่เอาใช้ง่ายๆว่าเขาทำแบบนี้กันอยู่
ครับ ครับ
แล้วก็เลยมีการปรับเปลี่ยนอะไรสักนิดนึงให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะ
เหมือนถ้าน้องเขาออกไปสู่โลกกว้างก็จะได้เจออะไรแบบนี้แหละ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่แล้วมันก็คือการเล่นนะครับการเล่นดนตรีการใช้อุปกรณ์นู่นนี่ที่วันนี้เขาทำกันทั่วโลกก็ทำกันแล้วก็อยากให้การประกวดมันมีแบบนี้นะฮะแต่
ครับ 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 ครับผม
คือที่อย่างแรกที่อยากจะบอกเลยก็คือเรื่องกติกาการสมัครก่อนละกันก็คือเรามีอยู่2รุ่นนะรุ่นมัธยมนะครับรุ่นมัธยมหรือรุ่น
ครับ
High School Class
ครับ
และอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่นบุคคลทั่วไป
ครับ
เป็น Professional Class
ก็คือไม่จำกัดแค่3 ถึง 12 คนมาเถอะ
ใช่ครับ ทั้งหมดเนี่ยมันมีรายละเอียดที่คล้ายๆกันอยู่ก็คือรับสมัครตั้งแต่3คนวงเนี่ยต้องมี3คนถึงไม่เกิน12คนนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องมีนักร้องเนี่ย1คนเป็นหลักยืนพื้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็ สัญชาตินะครับก็เดี๋ยวเราเอาเรื่องรายละเอียดพวกนี้ลองไปดูในเว็บไซต์ดีกว่า
ในรายละเอียดมีครบถ้วนอยู่แล้ว
มัน ใช่ครับแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปสักนิดนึงเนี่ยมันจะอยู่ที่คลาส
ครับ
B
ก็คือรุ่นบุคคลทั่วไป
ใช่คลาส B เนี่ยต้องลองถามเป้ดูว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอันนี้ถือว่าเรื่องนี้เราประชุมกันค่อนข้างนานมากที่ว่าจะใส่ไปดีเปล่าอะไรเงี้ย
เรียกว่าถกกันยาวเพราะว่า
ผมเข้าใจเนี่ยพอมันมีการเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะแล้วน้องเขาจะมันจะมีประโยชน์กับน้องขนาดไหนยังไง
ก็คือในคลาส
เชิญครับ
professional class นะครับชื่อมันจะบอกว่า
ครับ
road to artist ก็คือเราสามารถที่จะใช้ data ในที่นี้คือการใช้ sound ประกอบช่วยหรือว่าเรียกว่าเป็นตัวเสริมในการสร้างโชว์ของคุณในแบบที่ศิลปินเขาเป็น
ครับ
ทีนี้แต่มันมีข้อแม้ว่าไอ้ Data เนี่ยไม่สามารถใช้ในรอบคัดเลือกได้
ก็คือตอนส่งคลิปวิดีโอเข้ามาห้ามใช้
ส่ง ใช้นะอันนั้นคุณต้องอัดจริงอัดเองทุกอย่างนะครับ
ครับ
พอไปถึงภูมิภาคคุณได้รับเลือกแล้วเนี่ยสามารถใช้ Data เป็นส่วนช่วยให้โชว์มันสร้างสรรค์ขึ้นได้นะครับก็ฝากไว้เพราะว่าศิลปินทุกท่านตอนนี้หลาย ๆ ท่านที่โชว์เนี่ยเรามีการใช้พวก
ครับ
Data ในการเป็นไอเดียเพื่อสร้างสรรค์เพื่อเพิ่มเติมนะครับให้โชว์มันไปไกลขึ้นอีก
ครับ อันนี้ย้ำว่านี่คือรุ่นบุคคลทั่วไปหรือว่าคลาส B นะสำหรับรุ่นระดับชั้นมัธยมศึกษายังเหมือนเดิม
ครับคลาสเด็กๆ อยู่ที่เดิมแล้วโชว์ความสามารถด้วยความ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
lively ของคุณให้สดชื่นในแบบ live band เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
แล้วก็ใน artist road to artist หรือว่าคลาสที่เป็น
ครับ
professional art professional class นะครับอันนั้นสามารถเอาวันนี้มาสร้างสรรค์ได้
รุ่นบุคคลทั่วไปเนาะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยพอคุณไปเป็นนักดนตรีมืออาชีพเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องใช้ในโชว์ปกติอยู่แล้วอ๋อเหมือนกับว่าเราเปรียบให้เหมือนเวทีของเราเนี่ยมันคือเวทีจริงเลยที่เขาจะต้องไปเจอจริงๆโหเจ๋งมากๆอ่ะเพราะฉะนั้นขับเคี่ยวตรงนี้เนี่ยถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดชั้นดีเลยนะครับทีนี้ต้องกลับมาที่อาจารย์เช่อีกครั้งหนึ่งว่าการประกวดครั้งนี้เนี่ยมันแบ่งเป็นกี่รอบยังไงยังเหมือนเดิมไหม5สนามช่วงไหนยังไงครับอาจารย์เช่
ใช่ Road to Artist เลยครับ อันนี้ครับ
ก็จริงๆเราเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่1มีนาจนไปถึงวันที่2 สิงหาก็เข้านะครับเริ่มเปิดรับสมัครไอ้
ครับ
รอบซีดีจนถึงเข้าไปแข่งขัน
ครับ
รอบ5 สนามใช่ก็สิ้นสุดการประกาศนะวันที่24สิงหาคม
5 สนาม ครับผม
แล้วก็ ประกาศผลไปประกวดรอบชิงชนะเลิศที่นี่นะฮะ
19 กับ 20 กันยายนเราจะมาเจอกันที่นี่เหมือนเดิม
ใช่ครับ กันยายน ใช่ครับ
นะครับอันนี้บอกหน่อยว่า5สนามมีที่ไหนกันบ้างนะครับก็จะมีกรุงเทพขอนแก่นเชียงใหม่สุราษฎร์ธานีและปริมณฑลนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นที่ไหนยังไงฝากบอกว่าคุณสามารถไปได้ทุกสนามเลยนะสมมติไปสนามแรกไม่ผ่านเข้ารอบไม่เป็นไรไปสนามที่2ที่2ไม่ได้ไป3ไป4ไป5เพราะฉะนั้นยิ่งคุณสมัครเร็วยิ่งมาเร็วคุณจะยิ่งมีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆอันนี้คือเปิดโอกาสเต็มที่เลย
ใช่เลยใช่เลยครับ
นะครับอ่ะทีนี้นะครับเรามาพูดถึงกรรมการในปีนี้กันบ้างนะครับพี่เป้พูดหน่อยว่าปีนี้เป็นยังไงสำหรับคณะกรรมการของเรา
จริงๆยังเป็นหน้าเดิมครับก็คือเรามีกัน3คนในรอบภูมิภาคมี 3ทหารเสืออยู่คือพี่ติ๊กผมแล้วก็อาจารย์แป๊บ
ครับ ครับ ครับผม แม่
วิโรจน์สถาปนวัฒน์
เรียกว่าเขาลงกันยังไงเขาส่งตัวเทพทั้งนั้นเลยนะฮะ
บางคนเรียกฮกลกซิ่วทุกวัน ผมก็
ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเลยนะพี่เป้
ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน
ครับผม เอาแต่จริงๆก็เป็น3คนที่คลุกคลีกับเวทีการประกวดของเราดีอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็จะเจอกันเป็นประจำอยู่แล้ว เราคาดหวังจะได้เห็นอะไรบ้างอาจารย์เป้
ก็3คนฮกลกซิ่วผมเนี่ยมันมี balance ที่สำคัญก็คืออย่างผมดูแลใน part ของ soloist และเครื่องเป่า
ครับ
พี่ติ๊กเนี่ยจะดูความเป็นนักร้องนำอาจารย์แป๊บจะดูภาพดนตรีและภาพ rhythm ทั้งหมดฉะนั้นฮกลกซิ่ว3คนเนี่ยค่อนข้างจะมิติที่แข็งแรงสิ่งที่อยากเจอก็คืออยาก
ครับ มีใครต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะในฮกลบหรือซิ่ว
ระวังฮกครับคนแรก
คนที่ไม่มากับคนที่ไม่มา
คนที่ไม่มา
ฮกลบซิ่วเล่นตีกันเองแล้วนะครับผม
อาจารย์วิโรจน์สถาปนวัฒน์คนนี้เขามีดโกนอาบน้ำผึ้ง
ครับ ครับ
มันจะมานิ่มๆแต่คะแนนที่ให้
โอ้โหให้ยาก
ให้ยากให้ยากก็สิ่งที่คาดหวังก็อยากจะเจอน้องๆที่ เก่งขึ้นครับซึ่งจริงแล้วตอนนี้มันก็เก่งขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับแล้วก็
มันดีมากมันล็อกมันมีตัวล็อกอันนี้ไงชอบตรงที่มันล็อก
ตอนนี้ในสถาบันต่างๆเนี่ยมันเหมือนเป็นลีกฟุตบอลครับ
ความ
ครับ
ที่เหมือนตั้ง
กว้างได้
ลีกนี้ขึ้นมา FC นี้ขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็หมุนเวียนบุคลากร
ครับ
senior ต่อ junior ขึ้นไปเรื่อยๆทีนี้องค์ความรู้มันค่อยเสริมเติมแต่งกันขึ้นไปผมเริ่มเห็นอย่างเช่นเตรียมรวมเมื่อสักครู่
ครับ ครับ
เราเห็นเขาทุกปีแล้วก็มากขึ้นทุกปีมันเหมือนส่งต่อกัน
เนื่องจากรุ่นพี่รุ่นน้องมาเรื่อย
ใช่ใช่ครับแล้วก็จะมีทีมแบบเล็กๆที่ส่งเข้ามาที่เราเจอเงี้ยก็จะเริ่มมีการฟาดฟันที่แข็งแรงมากขึ้นครับก็อยากเห็นสิ่งนั้นที่ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆครับ
ๆครับ จริงซึ่งสนุกมากทุกปีคือฝีมือดีจริงๆนะฮะทีนี้ต้องกลับมาที่อาจารย์เช่ครั้งหนึ่งทีนี้มันเป็น อีกหนึ่งสิ่งหนึ่งที่มันดึงดูดการแข่งขันของเรามากๆเลยก็คือเรื่องของเงินรางวัลนี่แหละนะครับเงินรางวัลปีนี้เป็นยังไงบ้างอาจารย์เช่
ผมขอพูดรวมๆไปก่อนว่าผมอะไม่เคยเจอรางวัลการประกวดเยอะ
ครับ ใช่ไหม
ขนาดนี้มาก่อนเยอะมาก
แล้วมันเยอะและเยอะทั้งสองรุ่นเลยนะ
ใช่เอาทั้งว่าทั้งหมดเนี่ย
ครับ
กว่า2 ล้านบาทอะ
จริงอันนี้ยิ่งใหญ่และจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าปีนี้ซีซั่นที่4เนี่ยอาจารย์เช่จะแถมเนี่ยโอมากาเสะรถก็คือล้างรถให้กับทีมที่ชนะด้วย
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
อ่ะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอฮะอ๋อเหรอนึกว่าอาจารย์เช่เอาธุรกิจมาช่วยแบบพิเศษนี่คือรางวัลพิเศษนอกจาก2
ไม่มีครับ
ล้านไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้เป็นข่าวลวง
ที่มีตอนนี้4คนกะว่าจะรวมวงกัน
เหรอฮะ
ประกวดรุ่น professional part
เมื่อกี้คุณจะประกาศตัวเป็นกรรมการคุณจะลงประกวดกันเองแล้วเหรอ
นี่ผมเป็นแซกและเครื่องเป่าผมเป็นเครื่องเป่านักร้องนำมือกีตาร์มือเบสขัดมือกลองฮะ
เหรอฮะ เหรอครับ ขัดมือกลองฮะผมเคยเล่นเก่าๆผมพอตีได้ก็แก๊กๆเป็นมือกลอง
มือคีย์บอร์ดเป็นนี่หนึ่งคน
โอ้ โห
เว้ยนี่กีตาร์นี่กีตาร์
ครบถ้วนเลยครบถ้วนเลยนะฮะเอาเป็นว่าอยู่เป็นกรรมการให้เราดีกว่าเพราะฉะนั้นเงินรางวัลปีนี้พิเศษเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีโอกาสผู้ชนะเนี่ยก็ได้ทำซิงเกิลด้วยอันนี้ก็พิเศษไม่แพ้กันนะ